สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 8 30 31 33 35 36 38 39 นะ 80 81 82 85 86 88 VIP ก็มา 8 อันนี้ก็มา 8 8 5 6 6 8 0 3 5 6 3 3 5 7 หรือจะ1 3 5 ก็ได้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเรา VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 5 5 6 5 8 5 9 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 6 8 8 8 9 นะ จับคู่ก็ 5 8 8 5 5 6 6 5 5 9 9 5 8 9 9 8 3 ตัว 5 8 2 6 9 3 6 5 8 6 8 0 5 9 3 6 8 8 หรือจะจับคู่ซื้อก็ได้นะ 5 6 8 นี่มาเหมือนกันเด้อต่างกันแค่ 3 กับ 9 เนาะ ก็ 935 นะ 680 682 684 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมลาวเฉพาะกิจลาว VIP ลาวพัฒนาเด้อ มันจะมาแนวทางเดียวกันเนาะวันนี้อาจจะเป็นลาวเฉพาะกิจก็ได้นะไปเข้า หรือจะตัวใครตัวมัน สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ